ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าค่ะ พี่ปังบอกว่าอย่าเอาลิปพี่ปังไปเล่นนะคะ มันแพงมากเลย
ปะป๊าเป็นผู้ชายปะป๊าจะเอาลิฟต์ไปเล่นทำไมพี่นาว
ป๊าป๊าอย่าเอาลิปหนูไปเล่นนะป๊าป๊า
ครับลูกปะป๊าไม่เอาไปเล่นหรอกลูกผู้ชายใครเขาจะเล่นกัน เบื่อจังเลยพี่หนาวไม่มีอะไรเล่นเลยอะเราไปเล่นดินด้วยกันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะป๊าเรามาเล่นลิปออยซ้อก้าดกันดีกว่า
พี่ปางอยู่ไหนพี่หนาวพี่หนาวลองไปดูสิ
ได้เลย บีหนึ่งเรียกบีสอง บีหนึ่งเรียกบีสองพี่ปังไม่อยู่พี่ปังไม่อยู่
บีสองรับทราบกลับมาเล่นลิฟต์กันกลับมาเร็วๆ
เรียบร้อยแล้วป๊าป๊า
ป๊าป๊าเท่ไหมพี่นาว
เท่เลย
อืม
พี่ปังมาไปก่อนละ
พี่นาวรู้ว่าสีมันบางไปลูกมันเข้มไม่พอหรือเปล่าลูกเอ้าพี่นาว พี่ปัง
ป๊าป๊าสนุกไหมคะ
สนุกลูก
เอาลิปสติกของหนูมาเล่นทำไม
ป๊าขอโทษเล่นนิดเดียวเอง